ดูครับดูครับโอ้เด็กกอดลูกเนี่ยเอา โอ้ยเจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย
เออเพิ่นดีใจเพิ่นดีใจ เพิ่นอยากมาหาพ่อเพิ่นดีใจ
แพะมาหาพ่อครับ
ไป ไม่อยากไปมานี่
เอาไปไม่ยอมไป
ไป
โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีแม่พี่ทุกคนทุกท่านนะครับ
เราไม่
วันนี้ก็จะพาจันเจ้าไปเดินครับหลังจากไม่ได้เดินมาหลายวัน วันนี้ไม่ได้อาบน้ำให้มาดามเลยเพราะว่าค่ำนะครับวันนี้ค่ำ เสร็จธุระ ค่ำก็เลยพาน้องเดินเลยไม่ได้อาบน้ำนะครับกลัวมืดก่อนนะครับ
เราไปอยู่บ้าน
โอ้ยังประท่านจันเจ้าวันนี้เดินเอานะครับไม้กันสั่นก็ลืมออกมา <laughs> ไปครับไปครับ เดินไม่ทันจันเจ้าครับ ดูไม่ได้เดินมา10 วัน ดูกันนะครับว่าจะ ดื้อไหมนะครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับวันนี้ นิ่งกิ๊บนิ่งกิ๊บจันเจ้าอยากออกเที่ยวไง ไม่ได้เที่ยวมาหลายวันนะครับ มาดามกับเปื้อนเปื่อนวันนั้นพอท่องกับมักอยู่ พรุ่งนี้ต้องได้ขัดผิวมาดามมาเนี่ย เปื้อนนะครับ โอ้ปื้มเดินด้วยไม่ทัน เดินเร็วเกินเจ้า เบรกรอพี่ปื้มพี่อุ้ย องคลักษ์องคลักษ์โอ้ย จักเฮ็ดให้ตื่นจักเฮ็ดให้ บ่ตื่นดอกนี้องคลักษ์ก็เลย ไปแล้วองคลักษ์ตะแลนไปดอก ไปครับโอ้ไปครับ โอ้พี่ปื้มเดินเร็วมาก ไม่ทันไม่ทัน โอ้สิ่งครับว่ามือนี้ คือสิ่งแท้เจ้าโอ้ โห โคตรซิ่ง เป็นเจ้าซิ่ง <laughs> นิ่งนะวันนี้เป็นเจ้านิ่งมากนะครับ ยังไม่หมุนสักรอบเลยวันนี้ยังไม่หมุนนะครับสุดยอด เอา องคลักษ์ทะเลาะกันแล้ว ใส่
ปั่นต่างนอน
<laughs> ไปไปไปองครักษ์ไปไปองครักษ์โอ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยนิ่งมากเลยว่ะ เป็นเจ้านิ่งมากเลยครับวันนี้ โอ้กล้องก็จะ กระตุกกระตุกหน่อยนะครับวันนี้ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ ตัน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 ไปเนี่ยจันเจ้าไปเนี่ย ให้เจ้าไป โชจิงโชจิงโชจิงจิง โชจิงโชจิงโชจิงจิง โอ้ดินทรายเจ้าดินทรายเจ้า เจ้าดินทรายดินทรายโอ้ยโอ้ยแวะแวะ เออเออเตะดินเพื่อนมุนหมดโอ้ยโอ้ย โอ้ยซิมดินเพื่อนก่อน โอ้ย จุดแวะพักครับจุดแวะพัก โอ้โหกินดินทรายเค็มดีเนาะดินทรายอ่ะ ไป สุดยอดวันนี้ เดี๋ยวเราดูแถวถนนใหญ่ฝั่งนู้นว่าจะเป็นยังไง วันนี้ก็นิ่งมากนะครับ ขนาดพี่หลงพี่เหลามาด้วยนะครับ โอ้โห องครักษ์โดนเปิด องครักษ์โดนเปิด เจ้าช่วยองครักษ์สิ องครักษ์เราโดนเปิดครับไม่สิ โอ้ยตอนนี้ องครักษ์เกาเหลาสั่นเลยดืดๆเลย พี่หลงโอเคครับพี่หลงสบายไปเกาเหลาไป <laughs> เพื่อนๆนี่นะเพื่อนๆสาขาเปิด <laughs> โอ้หลายแก๊งเลยทีนี้ โอ้สุดยอดเจ้าดีมากเก่งมากเก่งมาก ข้างหน้าองครักษ์ทะเลาะกันอีกแล้ว นี่เป็นบ้านพ่อนะครับบ้านพ่อทองอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ยมี ใบ ต้นกล้วยบ้านพ่อทองหายเลยวะใบต้นกล้วย นี่พ่อทองอาบน้ำให้พี่ดาวเรืองอยู่นะครับ เจ้าพ่อพดเรียก เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปกวนพ่อพดกันนะตะลุยครับตะลุยบ้านพ่อครับวันนี้ เฮ้ย อาบน้ำให้ลูกสะใภ้แน่นี่ โอ้ยลูกสะใภ้โอ้ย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 โวยวายโวยวาย โอ้ย เออ ซ้อมไว้ซ้อมไว้จากงานมันเกิดพ่อพุธแล้วโอ้งานมันเกิดพ่อทองแล้วซ้อมไว้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบุกบ้านพ่อครับ เจ้าบุกบ้านพ่อครับ เออ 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 เออโอ้บางหันพ่อมาหาแล้วก็มาหาพ่อขึ้นมาแล้วนี่ เออ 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 ดูครับดูครับโอ้เด็กกอดลูกเนี่ยเอา โอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย ลุยบ้านพ่อพจน์โอ้ยวันนี้ ชนกันมากนะครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเออเอออุ้ยจม อุ้ย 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 ครอบครัวสุขสันต์ครับผม โอ้ยเบิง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  โอ้ย
เออเพิ่นดีใจเพิ่นดีใจ เพิ่นมาหาพ่อเพิ่นดีใจ เอ๊ะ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  เพิ่นดีใจ
น่ารักมากครับ
มีแห้งไปป่ะนี่
เออ
บอกไว้จนเจ้าหรอกมีแห้งไป ไปตรงนี้แล้ว
โอ้ โห ที่อยู่ก็พอเลยติเดี๋ยวนี้
ไปบ่ป่ะนี่
โอ้ยโอ้ย
ไปบ่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระชากเลยสเต็ปเดิม ไปครับ นี่ครับไปไหม
เดี๋ยวมันอาจจะมาหาไหม
ไปครับไปครับตอนนี้จันเจ้าก็จะออกเดินทางกลับบ้านต่อครับเดี๋ยวค่ำครับ แวะมาหาพ่อครับ
ไป ไม่อยากไปป่ะนี่
เอาบ่ไปไม่ยอมไป
ไป ไป
โอ้ยเอาบ่ไปเอา
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยป่ะนี่นี่ถอยหนังป่ะนี่ไป
อุ้ย เอา
เออ
ไม่ยอมไปจันเจ้าอยู่กับพ่อเอา
อุ้ยโอ้ยอยากไปได้ป่ะนี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาไปไปไป ไปเจ้าไป โอ้ยไปได้สักที ไปครับไปครับ <laughs> แวะมาหาพ่ออยากอยู่กับพ่อยาวๆเลยไม่อยากกลับบ้าน ไปครับผมไปโอ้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 ยดึงดึงดึงเอาแวะแวะแวะปนกล้วยพ่อก็เอา
มาไป เอา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาดามบอกกลับบ้านเถอะลูก โอ้ยเนาะ แม่นครับวันนี้นิ่งมากนะเจ้า แบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชมมังหันนี่เนาะเจ้าเนาะโอ้ยสิกลับไปหาตะพอเบิ่งคุณ โอ้ ไปครับไปครับเดี๋ยวใกล้ถึงบ้านเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับ มาแล้วครับจะถึงทางวัดใจแล้วครับ ทางวัดใจน้องจันเจ้าครับผมแล้วเราไปดักรออยู่ตรงนู้น เดินฟ้ามืดเลยวันนี้ไปเล่นบ้านพ่อด้วยนะครับ โอ้บรรยากาศดีไหมครับบรรยากาศหน้าบ้านน้องดาว <laughs> เป็นสวนหย่อมนะครับสระการบินไทย โหไฟติดพอดีเลยสวยมากเจ้าไป ดูความนิ่งนะครับ วันนี้นิ่งมาก ต้องรอดูกันว่าจะนิ่ง ไหมอุ้ย อุ้ย ไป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  ไปเจ้าไปอุ้ยอุ้ยหมุนหนึ่งทีแวะแวะหนึ่งที ไปครับไปครับ <laughs> ถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านแล้ว วันนี้น้องจันเจ้าว่าวง่ายครับไม่ดื้อไม่ซนเลยวันนี้ อ่ะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุน <laughs> วันนี้กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ ถือฉดๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง พังจันเจ้าบายปื้มปอนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับผมไปแล้วนี่ เทเดมเทเดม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 